อื
น้ำมันจะเข้ามาสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
มครับ
ลิ้นจี่เด็กดอยอันนี้คือชื่อ
เออ
Facebook นะเขาโพสต์เลยว่าแม่ก็จะหนีก็ต้องพาเด็กไปด้วย
เออ อืมครับ
ไม่รู้จะทำยังไงชักรอกนั่งเข่งหนีน้ำกันแบบไทยๆค่ะ
เออ
ออกมาจากบ้านที่น้ำท่วมได้
อืมครับ
อันนี้ต้องบอกว่าเหมือนกับ
โอ๊ย
เป็นการนั่งรอกอะไรสักอย่างนะเหมือนกระเช้าอะไรอย่างเงี้ย
เออครับชักรอกเหมือนกับขนของก่อสร้างอะคุณนีราชา
เออเหมือนกระเช้าไฟฟ้าที่สิงคโปร์เหมือนกันนะ
เออ
แต่อันนี้ไม่ใช่นะคะอ้าวน้องไปลงเข่งดูซิว่าจะไปถึงหรือเปล่าคือวางแผนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
เข่งเข่ง เออครับ
ส่วนพี่เลี้ยงพี่ๆผู้หญิงอ้าวเอาใจช่วยส่งเด็กไปก่อนแล้วกันเอาไปลูกค่อยๆเลื่อนโอ้ยโถคนข้างล่างก็
อื มครับ อ้าว เออครับ
เอามือประคองนะแต่ไม่ถึงแล้วอ่ะไปไปแม่กับลูกลงเข่งกันไป
อื มครับ
เด็กก็เกาะอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออุ๊ย
อุ้ยนี่อานาทีชีวิตโถมีคนให้กำลังใจเยอะทั้งหมดก็ติดอ้าวต่บมือ
ครับแม่มาด้วย นี ครับ
ทุกคนก็เป็นผู้ประสบภัยจากน้ำท่วมกันทั้งนั้นอ่ะปรบมือเอามาลูกมาทางนี้ดูนะคะ
เออ
ยังมีโคลนอยู่ที่พื้นกันอยู่เลย
อืม
รับมาได้ก็ดีใจ แล้วไม่รู้ใครจะต่อนะเข่งนี้เดี๋ยวคงมากันเรื่อยๆล่ะค่ะอ่ะนี่ก็เป็นภาพของน้ำใจคนไทย
อืมครับ อ้าว นี่ครับ
น้ำป่าน้ำคลองก็เป็นรองน้ำใจนะคะช่วยๆกันและขอให้ทุกท่านปลอดภัย
นี่ นะ ครับ เออ ครับ ใช้ทุกวิธีการนะครับ แต่พูดภาษาชาวบ้านก็คือว่าใช้แบบภูมิปัญญาชาวบ้าน
เอออย่างนั้นเลย
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยขโมงบ่ายสามโมง